สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูพัฒนันรัตนพรเพิ่มพูนในช่อง Numepetch Channel วันนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาในบทเรียนเรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญา เด็กๆเอาจะรู้แล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูใส่ชุดสีขาวมาด้วยนักเรียนคิดว่าคุณครูจะพาเด็กๆมาทำอะไรเอ่ยมีใครคิดออกบ้าง อะอะ ทางไหนได้ยินเสียงบ้าง ถูกต้องค่ะวันนี้คุณครูพานักเรียนมานั่งสมาธิกันค่ะเอาละ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ยเตรียมตัวเลยนะคะวันนี้เราจะไปนั่งสมาธิกันเพื่อจะทำอะไรได้บ้างล่ะทีนี้การนั่งสมาธิมีประโยชน์อย่างไร เมื่อนั่งแล้วจะสามารถช่วยอะไรแล้วก็เอ๊ะ คุยคุณครูหนูคิดไม่ออก เราช่วยทำอะไรได้บ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะไปค่ะเด็กๆค่ะการบริหารจิตและเจริญปัญญาตามแนวพระพุทธศาสนานั้นมีความหมายอยู่ว่าเป็นการฝึกจิตฝึกสมาธิทำให้เกิดจิตใจที่บริสุทธิ์และมีสติปัญญายั้งคิดรู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำสิ่งใดผิดและสิ่งใดถูกนั่นเองนะคะ สติหมายถึงการระลึกได้นึกได้ระลึกอยู่เสมอสัมปชัญญะคือการรู้ตัวเสมอไม่ประมาท ปัญญาคือความรอบรู้ความรู้จริงในสิ่งต่างๆค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าวิธีการฝึกสมาธิเราต้องนั่งที่ไหนอย่างไร ค่ะในการที่เราจะฝึกสมาธินะคะเราจะต้องหาที่นั่งที่เงียบสงบนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเวลาผู้ใหญ่ พาเด็กๆไปทำบุญที่วัดเด็กๆจะเห็นแม่ชีหรือว่าผู้ที่ไปบวชอย่างเงี้ยนะคะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เงียบๆแล้วก็บรรยากาศก็จะไม่เงียบสงบเลยใช่ไหมคะแล้วก็จะมีนุ่งขาวห่มขาวนะคะเพื่อกำหนดจิตใจให้บริสุทธิ์ไม่ฟุ้งซ่านอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็จะไปนั่งในที่ที่เงียบๆแล้วก็กำหนดลมหายลมหายใจเข้าออกพุทโธนะคะสำหรับชาวพุทธแต่ สำหรับศาสนาอื่นๆนะคะ ในวันนี้นะคะสำหรับการเรียนก็เป็นการเรียนรู้นะคะในด้านต่างศาสนาซึ่งนักเรียนอาจจะไม่ต้องปฏิบัตินะคะนักเรียนก็ดูเพื่อเป็นความรู้ประกอบการเรียนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูประโยชน์กันบ้างค่ะประโยชน์ของการฝึกสมาธิมีอะไรบ้างล่ะ หนึ่งถ้าการฝึกสมาธิจริงๆหนึ่งจะทำให้จิตใจเราสงบใช่ไหมคะแล้วก็ไม่วอกแวกจิตใจสงบไม่วอกแวกแล้วเกิดสมาธิและก็ทำให้เราเป็นคนอารมณ์ดีเบิกบานแจ่มใสอยู่ตลอดเวลามองโลกในแง่ดีมีสติก่อนที่เราจะทำการสิ่งใดๆนะคะแล้วก็ทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้นอย่างเช่นถ้านักเรียนเรียนหนังสือก็จะทำให้นักเรียนมีความจำสามารถจำบทเรียนหรืออะไรได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรามีสมาธินั่นเองนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีสมาธิเลยก็คือเราจะทำการสิ่งใดก็จะผิดผิดถูกถูกอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นนักเรียนเขียนงานนักเรียนเขียนแล้วนักเรียนไม่มีสมาธินักเรียนก็จะเขียนแล้วนักเรียนก็จะเขียนผิดใช่ไหมคะอย่างนี้เรียกว่าไม่มีสมาธินะคะหรือคุณแม่สั่งให้ไปหยิบของเช่นคุณแม่บอกว่าให้หยิบขวดน้ำในตู้เด็กๆไปถึงตู้เย็นเด็กๆเปิดตู้อ่ะหยิบอะไรแสดงว่านักเรียนไม่มีสมาธิไม่มีสติแล้วเพราะว่าจำไม่ได้อย่างนี้นะคะถ้านักเรียนฝึกสมาธินักเรียนก็จะ สามารถบริหารจิตกำหนดตัวเองได้ว่าอะไรที่ควรทำไม่ควรทำอย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาฝึกนั่งสมาธิกันนะคะค่ะขั้นแรกนะคะก็คือให้นักเรียนนั่งขัดสมาธินะคะหรือนั่งขัดสมาธินั่นเองค่ะโดยให้ขาขวาทับขาซ้ายนะคะค่ะวิธีการก็คือ นั่งให้ขาขวานะคะทับกับขาซ้ายนะคะขาขวานะคะอยู่บนขาซ้ายนั่นเองนะคะทับแบบนี้นะคะนั่งขัดสมาธินะคะจากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะใช้มือขวานะคะ ทับมือซ้ายนี่นะคะแบบนี้นะ อย่างนี้นะคะมือขวาทับมือซ้าย วางบนหน้าตักนะคะหลังตรงเสร็จแล้วเด็กๆก็ค่อยๆหลับตาลงนะคะแบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนหลับตาลงแล้วนะคะให้กำหนดลมหายใจนะคะ เข้าออกพุทโธนะคะ หายใจเข้านะคะพุทหายใจออกโธนะคะค่ะสำหรับนักเรียนนะคะที่นับถือศาสนาอื่นๆนะคะ นักเรียนสามารถนั่งสมาธิหลับตาเพื่อ รวบรวมสมาธิอย่างนี้ได้แต่ก็ไม่ต้องกำหนดลมหายใจพุทโธนะคะ นักเรียนสามารถฝึกสมาธิได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงให้นะคะ แล้วเราจะฝึกสมาธิไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ทุกคนนั่งให้ได้เหมือนคุณครูแล้วก็ค่อยๆหลับตาลงนะคะ นักเรียนพอนักเรียนหลับตาลงเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงนะคะ แล้วก็เราจะนั่งสมาธิพร้อมกันสิบนาทีนะคะ และพอหลังจากสิบนาทีแล้วให้นักเรียนนะคะ ทำกิจกรรม นะคะ ในสมุดนะคะ โดยนักเรียนต้องแบบลงแบบบันทึกว่านักเรียนทำสมาธิแล้ว มีวิธีการทำสมาธิอย่างไร ทำแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ฝึกอะไรแล้วมีความรู้สึกอย่างไรกับการนั่งสมาธินะคะอ่าค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสมาธิพร้อมกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำสมาธิพร้อมคุณครูไปสิบนาที มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เด็กๆอย่าลืมเขียนลงใน สมุดนะคะ แล้วก็ สามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูและช่อง Numepetch Channel วันลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ